ย้ายสำมะโนครัวก่อนจาก part ที่แล้วหนีไดโนเสาร์มาขอนอนหน่อยนะครับบ้านนี้มีคนนอนอยู่ด้วยมานี่ลุกขึ้นมาโอ้โหตัวหนักเกินจิกหัวลงมาเลยแล้วกัน <laughs> ไม่มีผมแต่เราจิกหัวโอเคนอนตรงนี้ก่อนนะผมขอยืมเตียงก่อนหนึ่งคืนโอเคนะครับเสียงอะไรอยู่หน้าบ้านอ่ะ โว้ตัวเราอีกคนเดี๋ยว เมื่อกี้มันฮีโร่บายไม่เหรอนี่ไงโหมันตัวใหญ่จังแต่งตัวเหมือนเราเลยบังอาจทำอะไรบ้านฉันเหรอตัดขามึงวิตัดไม่เข้าสวยแล้วเดี๋ยวว้าว โอ้ฮีโร่บายโคตรจัดโอ้แล้วมันมาพังบ้านเราแล้วมันหายไปเฉยมันหายไปแล้วครับไม่รู้ว่ามันมาทำอะไรแต่มันมาจากการเราแล้วมันก็หายไปเฮ้ย นั่นมันซอมบี้ mutant นี่หว่าโอ้โหมันมาปล่อยซอมบี้ mutant ไว้ครับมันจะมาถล่มหมู่บ้านโอ้ย NPC จะโดนตัวตืบโอเคเราจัดการเราจะปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ล้มหมอล้มสับเลยสับเลยหุ้ย NPC ตายไปแล้ว <laughs> หงายเลยโอเคหุ้ยมันเยอะมากเลยมันมาไม่อยู่นะครับเอาเหรอเอาตัวเหรอเอาตัวเหรอตีโอ้โหแขนยังแข็ง ล้มสวยฟาดฟาดตายไหม NPC กลายเป็น mutant หนีเข้าบ้านก่อนมันไล่ล่าเราครับโอเคหุ้ยฮีโร่บายมันปล่อยมาแน่เลยพวกนี้ไม่ตายเลยเราต้องจัดการฮีโร่บายใน part นี้โอเคเราหยิบเฮ้ยเลื่อยไงจาก part ที่แล้วโคตรโหดในเวลาขออนุญาต หุ้ยไม่เป็นไรเลยโอ้ถึงว่าตัดขอเลยแล้วก่อนโดน อุ้ยมันโหดจังวะตัดหัวโอ้ โหอันนี้มันของเล่นนะครับอย่าติดแดงนะครับอย่าติดเหลืองนี่ของเล่นแล้วเราสับของเล่นเทียบเลยได้เดี๋ยวตัดขาหน่อย ล่วงเดินไม่ได้ก็เท่านั้นเรียบร้อยโอ้โหเลื่อยมันโหดจริงๆโคตรโหดเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอขอตัดแขนตัดได้ด้วยโอ้โหแขนแข็งยังขาดนี่ไง โอ้ยกอด โดนหมดกระดูกก็ไม่เหลือสวยงามไปจัดอุ้ยมันเยอะมากเลยตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเราต้องเรียก air support ครับมันเยอะเกินไปเราต้องปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ให้ปลอดภัยโอเคขออนุญาตหาของก่อนกระเป๋าโดเรมอน air support ฝากจัดการด้วยจัดไป นี่ไงเจอแล้วเป้าหมายยิง โอ้โหสวยงามสวยครับโอเคเดี๋ยวเราจะให้ air support เราจัดการให้หมดทั้งหมู่บ้านไปเลยเพื่อปกป้องหมู่บ้านใบนี้ไว้ เอ้จัดการยิง โดนไหมโอ้โหตัวแตก แตกตัวไปสวยโดนไหม โหดจัดไปสองตัวรวด สวยงามโอ้โห เอาเว้ยเรามีอำนาจอยู่ในมือครับ น่านฟ้าของเราล่วงไปดีล่วงไปดีก็ไม่เท่าไหร่ซอมบี้ mutant โอ้ยตรงนั้นเพียบเลยซัดเลยชุดใหญ่ ส่วนลูกระเบิดโอ้โหเป็นไงโดนเปล่า ยังไงยังไงหุ้ยยังรอดอีกยังรอดซ้ำซ้ำดวนซ้ำ สวยสวยเลยโอ้โหเริ่มแหลกเริ่มแหลก มันเริ่มของเริ่มเยอะ <laughs> เริ่มแหลกแล้วจัดการจัดการ Warden ครับ โดนไปดีโดนไปดีสวยงามขอบคุณมาก air support นี่โดนอีกอันนี้ทิ้งระเบิดครับ F16 ขับมาเลย ทิ้งระเบิดโดนไหม โอ้โหเต็มเต็มล่วงยังล่วงมาสองตัวก็มาดิสองตัวก็มาเลยฮีโร่บายมันส่งมาเดี๋ยวเราไปจัดการฮีโร่บายแม่งเอ้ยมาเยอะจัดโดนไหม โดนตัวหลังโอเคโดนแค่ตัวหลังเราต้องซ้ำอีกทีนึง เอานี่แล้วกันหาของก่อนของเล่นนี่ไงดาบตัดครึ่งมา โดนเป็นไงขาดครึ่งโคตรโหดเฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน ว้าวมันยิงแสงมันตาได้เฮ้ยสับไปตายด้วยแปลกๆแล้วจ้าอ้าว โหดจัดไอ้ mutant Enderman มันอยู่ไหนวะเนี่ยมันโหดจัดเลยมีดสับไปตายนี่ไงโดนไปอีกทีเป็นไง ขาดครึ่ง จะขาดไม่ตายได้ยังไงสับหัวซ้ำเข้าไปอีกให้ตายชัวร์โอเค ล่วงตัวนี้มันยิงแสงได้เหมือนฮีโร่บายเลยครับมันโหดจัดเลยตาเลเซอร์อันตรายจัดอยู่ไหนตัวนี่ไงยิงเข้าไปโอ้ว้าวมันแรกโดนไหมโดนแขนขาขาครับโอเคเรามาซ้ำ อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวหยิบของก่อนมาเจออาวุธที่ชอบที่สุด เป็นไงโอ้ มันยิงคืนเวลาตัวมันสลายไปแล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูผลงานกันตัวมันหายไปไหนแล้ว โดนอยู่โดนสายฟ้าโอ้นี่ไงตัวมันจมไปแล้วอาวุธนี้ชอบมากเลยมันกินทุกอย่างมันกัดกินทุกอย่าง โหดจัดเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวส่งมาเยอะจัดยิงไปก่อนโดนไหม โดนล้มดิล้มตายสวยโอเคโดนไปดิโอ้โหอาวุธนี้มันเหมือนแบบ อยากกะวาร์ปหุ้ยใครยิงอะไรอ่ะมีตัวโดนมีตัวเหรอโดนไหม เกินกินมันสวยหายไปเลยเป็นสายฟ้าที่แบบโคตรโหดเอ๊ะนี่เสียงอะไรไม่ไหม้หรือเปล่า โว้เสียงอะไรไม่ไหม้ขอไปเช็คก่อนเฮ้ยมันแหว่งว่าประสาทเราแหว่งเฉยหุ้ย มังกรบุก โอ้สวยละมังกรมาบุกปราสาท โดนเจอ snipe ส่องยิงปีเป็นไงล่ะมาบุกบ้านใครไม่บุก โดนติด เอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาใช่ไหม ยิงไปดิเหมือนจะยิงไม่เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวอุ้ยโอ้ยจะเปลี่ยนวุธก่อน มา ฮ่าเหรออุ้ยอุ้ย โหดจัดเลยยิงไม่เข้าเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น rocket launcher นี่เรามี rocket launcher ครับมาซัดเข้าหน้าไปดิโดนไหมไม่โดนโดนตัวนี่เต็มหน้า เป็นไงเอาอีกนัดอู้เดี๋ยวมันจะพ่นใส่ถอยก่อนอุ้ยติดแล้วโอ้ มันถึกมากเลยว่ายิงไม่เข้าครับขอย่าเลย support ทำการจู่โจมอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนตาเลย ตากระสุนระเบิดไปรัวๆโดนไหมมันบินขึ้นโอเคโดนอยู่โอ้นิดเดียวเอง โอเคโดนนี่แล้วก็ลูกกระสุนใหญ่ละกันไม่โดนโอเคเราใช้กระสุนนี่ดีกว่า cluster bomb ครับกระสุนระเบิดกระจาย วิขึ้นอย่างนี้ก็สวยดิ เออขึ้นตรงๆโดนไหมตายเปล่ามันจะตายครับโอ้สวยงามจัด โอเคล่วงไปแล้วเดี๋ยวจะเอาเนื้อมังกรมาทำเป็น อาหารมังกรครับแล้วเราจะไปจับมังกรกันดีกว่า ขอบคุณมาก air support สวยงามสุดๆโอเค ว่าแต่ศพไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้นั่นไงศพอยู่นั่นโอเคเราไปเอาศพมาก่อนครับนี่ไงอาหารมังกรโอเคเราวางไว้รอไว้เฉยครับแล้วเดี๋ยวมังกรก็จะมาสวยมังกรมาแล้วโอเค ลงมามังกรลงมากินอาหารมังกรครับสวยงามไปจัดนี่ไงขี่เลยโอเค ทีนี้เราก็ควบคุมสามารถควบคุมมังกรได้แล้วครับมาลุยนรกเนี่ยมาใส่ให้หมดเอาหัว เก่งมาจากไหนตัวไหนเจ๋งมา come on ใส่ให้หมด โดนโดนอุ้ยระเบิดได้ไงวะเกิดอะไรขึ้นไอ้ระเบิดอุ้ย มันมาฮีโร่บายอุ้ย มันมาข้างหลังแม่งเอ้ยเดี๋ยวหาของไปจัดการมันก่อนไม่ไหวจริงไอ้หมอนี่มันน่ารำคาญจัดโอ้ย โอ้โห มาตามมาถึงบ้านเลยโอ้ และนี่คือบ้านหลักเราด้วยสวยละมันอยู่ไหน อุ้ยพูดยังไงเดี๋ยวแอบหลังรถก่อนฮีโร่บายมาถึงบ้านเราเลยครับ กูแล้วตัวมันยังใหญ่เอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวต้องหาอาวุธมาจัดการก่อนนี่ไงเราใช้ปืน shotgun ยิงเข้าไปก่อนโดนไหมโดนเป็นไงไม่สะทกสะท้านเลยเดี๋ยวจานเราใจเย็นจ้า อุ้ยโนจัดเกิดใหม่อาวุธใหม่เปลี่ยนก่อนเอาปืนนี่ละกัน100 นัดตัด เป็นไง กูแค่เสื้อขาดสะกิดผิว นี่ไงใจโอ้โหมันซัดคืน มันถึกจัดลูกน้องมันเพียบเลยลูกน้องมันเยอะเกินมาส่ง สตีฟ mutant มาหาเราด้วยโอ้ยพวกนี้มันหน้าตาเหมือนเราเลยวะ <laughs> เยอะจัดเลยครับยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายด้วยนี่ไงแปะ TNT แล้วกันน่าจะดีสุดแล้วสำหรับ TNT น่าจะแรงสุดแล้วนี่ไงตัวแตกสวยล้มหมดแปะซ้ำซ้ำซ้ำให้หมดสวยระเบิด อุ้ยรุนแรงอุ้ยมันเดินมามันเดินมาเราแอบเข้าข้างหลังโอเคแปะขามันให้ขามันขาดไปเลย โดน โดนโดนเป็นไงล่ะ บุย <laughs> ตัวจมนี่ไปเลยแปะหัวแล้วกันตายแน่นอนคราวนี้ไม่รอด ฮีโร่บายแล้วยังไงฮีโร่บายแล้วยังไงโอ้ย ข้างหลังอีกตัว เอ้ยมีตัวเอาผมตอดขาดขึ้น